เอาอีกแล้วค่ะ อิงฟ้าวราหะโดนตำหนิโดนแซะเรื่องทรงผมในรอบชุดว่ายน้ำอีกแล้วค่ะ แถมครั้งนี้ค่ะ อิงฟ้ายังได้ออกมาไลฟ์สดเปิดใจค่ะ เรื่องความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในรอบนี้อีกด้วยค่ะ ทำเอานางงามมหาชนอย่างอิงฟ้าวราหะมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง ที่เป็นตัวแทนประเทศไทยไปประกวด miss grand international สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศอินโดนีเซียเกิดความเสียดายขึ้นไม่น้อยค่ะ เพราะว่าในวันนี้เนี่ยเป็นรอบที่เธอต้องเดินรอบชุดว่ายน้ำหรือว่ารอบ Golden Pool Party นั่นเอง แต่ดันเกิดความผิดพลาดทางเทคนิคค่ะ ซึ่งหลังจากที่เดินเสร็จสาวอิงฟ้าวราหะก็รีบกลับมาที่ห้องพักเพื่อไลฟ์สดพูดคุยกับแฟนๆผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว เพื่อพูดคุยถึงความผิดพลาดที่เกิดขึ้นของกับเธอค่ะ ให้ทุกคนได้รับฟังค่ะอ่ะ เรื่องนี้สาวอิงฟ้าจะพูดว่าอะไรบ้างไปฟังกันเลยค่ะ
ถ้าสังเกตตอนแรกใช่ไหมตอนที่กล้องมันจับมาที่พี่ฟ้าพอดีอะพี่ฟ้าหันข้าง จริงๆกล้องแรกมันมันต้องไม่ใช่กล้องนั้นหมายถึงกล้องที่จะต้องมองอะ มันคืออีกกล้องหนึ่งซึ่งเราก็ ได้ยิน เสียงครูบอกเออเราก็เอ๊ะทำไมกล้องตากล้องไม่ไม่แพนกล้องมาที่เราสักทีนะแล้วเขากวักมือเรียกใครทั้งที่เขาแบบ เรียกไทยแลนด์แล้วอะไรเงี้ย ไทยแลนด์แต่ว่าตากล้องยังถือกล้องอยู่นี่แล้วก็ยังไม่หันมา เร็วๆจะเต้นในใจ กล้องหันมา มาหรือยังอ่ะจะเต้นจะโยกเอวไง จะเป็น feel แบบอืมอืมอืมอะไรอย่างเงี้ยยังไม่มาว่ะนึกในใจยังไม่มาเอาไงล่ะกูทีนี้ ก็เลยยินเสียงครูว่า กล้องนี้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 ไป โอเคพลาดละ เสียดายเสียดาย เสียดายมันมันจะดีได้มากกว่านี้เสียดาย เสียดายจริงๆเจ้าที่เริ่มไม่รักละ
เรียกได้ว่างานนี้ทำเอาสาวอิงฟ้าเซ็งแล้วก็เกิดความเสียดายไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ กับเรื่องของมุมกล้องที่ผิดพลาดไปนั่นเอง แต่ไม่เป็นไรค่ะ เชื่อว่าสาวอิงฟ้าทำเต็มที่แล้วแน่นอนค่ะอ่ะ ต่อมาค่ะเป็นเรื่องของทรงผมที่สาวอิงฟ้าค่ะเคยออกมาไลฟ์สดพูดถึงเรื่องทรงผมว่ามีแม่ๆแฟนนางงามหลายคนขอให้เธอทำทรงผมฟาร่างูเห่าบ้าง เพราะว่าเบื่อทรงผมเดิมๆแล้ว หรือว่าเธอเนี่ยทำแต่ผมไดตรงหรืออะไรก็ตามแต่ค่ะ ซึ่งสาวอิงฟ้าก็เคยชี้แจงไปแล้วและในรอบนี้ค่ะ รอบชุดว่ายน้ำอิงฟ้าก็ทำทรงผมฟาร่างูเห่าตามใจแฟนนางงามเลย แต่กลับกลายเป็นว่ามีชาวเน็ตและเกรียนคีย์บอร์ดหลายคนเลยค่ะ เข้ามาแซะเธอเรื่องทรงผม ว่าเธอเนี่ยเลือกทรงผมไม่เข้ากับสภาพอากาศนั่นเองค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าก็ได้มีการเปรียบเทียบกับนางงามประเทศอื่นที่เขารวบผมไม่ให้ผมบังหน้าต่างๆนานาอ่ะเรื่องทรงผมค่ะสาวอิงฟ้าเคยชี้แจงว่าอะไรไปฟังกันเลยค่ะ
ช่างทำให้เลยจบ เอาใจ สุดๆไปเลย อยากให้ฟาร่าใช่ไหม ได้เลย รอแป๊บ เอาแล้ววันนี้นะ ถ้ากระเทยบอกว่าไม่ฟาร่านี่จะตีให้มือหัก จะตีให้มือหักละ เพราะว่า นี่เริ่มไม่โอเคละ เอาใจทุกอย่างขนาดนี้ แม่จ๋า แม่แม่ พอใจหรือยังจ้าแม่จ๋าฟาร่าเนี่ยหืม ไม่รักไม่ทำให้นะ เอาล่ะ นี่มันฟาร่านาเนียเริ่มมาละ เรามันเล็กพริกขี้หนูเรามันตัวจี๊ด
เรียกได้ว่าเป็นอิงฟ้าวราหะมันไม่ได้ง่ายจริงๆค่ะ ถ้าชาวเน็ตหรือว่าแฟนนางงามจะติเพื่อก่อเชื่อว่าอิงฟ้าวราหะยินดีที่จะน้อมรับฟัง แต่ถ้าติเพื่อความมันเนี่ยก็แนะนำว่าอย่าเลยดีกว่าค่ะ อยากให้ทุกคนเนี่ยร่วมส่งกำลังใจแรงเชียร์แรงใจไปให้อิงฟ้าวราหะคว้ามงทองมาให้ประเทศไทยให้ได้ดีกว่าค่ะ